ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็เราประสบกับจากโควิดอะเนาะ
ครับ
ทีนี้การที่เราจะออกพื้นที่ขาย
ลำบากขึ้น
ก็ลำบากขึ้น แต่ทีนี้ว่าช่วงเนี้ย อ่า เราก็ได้รับงานจากอีเวนต์
อืม
มาในวันนี้ก็รู้เรื่องเกี่ยว อ่า การค้าขายทางออนไลน์นะคะ แล้วก็รู้จัก อ่า การเป็น อ่า สมาชิกนะคะ จากเดิมที่เราไม่รู้เลยว่าเราเป็นสมาชิกของหอการค้าเนี่ย เรามีสิทธิ์อะไรบ้าง ก็ ก็ได้ความรู้จากตรงนี้เพิ่มเติม
ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ อะไรที่เราไม่รู้ก็มาดูได้ที่นี่เลยนะคะ
<chuckles> ครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี้สภาพเศรษฐกิจตอนนี้มีผลกระทบอะไรกับธุรกิจเทคโนโลยีแบบนี้ไหมครับ
มีผลกระทบเพราะว่าลูกค้าของเราก็คือพวกกลุ่ม เอส เอ็ม อี ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจการเขาไม่ได้ดี เขาก็อาจจะไม่ได้มองเอาเครื่องมือไปช่วยทำงาน คือเขาก็จะขอให้ให้รอดไปก่อน เพราะฉะนั้นก็มีมีผลกระทบแน่นอนครับ
อืมครับ
ครับ
มีอะไรฝากให้หอการค้าไหมครับ
ก็อยากจะให้เหมือนอาจจะต้องมีแคมเปญที่ทำให้สมาชิกมาได้เยอะมากกว่านี้นะครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะดี
วันนี้นะคะได้มีโอกาสได้มาร่วมในการประชุมสมาชิกหอการค้านะคะ ในการจัดงานหอการค้าพบสมาชิกนะคะ เป็นการจัดงานที่ดีมาก แล้วก็มีการให้ความรู้กับสมาชิกนะคะ ให้แง่คิดในการทำธุรกิจในโลกที่เปลี่ยนไปนะคะทำเพื่อสมาชิกหอการค้า และยังทำเพื่อผู้ประกอบการของคนโคราชทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มีการจัดกิจกรรมดีๆนะครับ ก็กิจกรรมคือหอการค้าพบสมาชิกนะครับ ก็ในโครงการนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในพันธกิจของเรานะครับ ที่เราจะทำให้สมาชิกหอการค้านะครับ ได้รู้จักหอการค้ามากขึ้น หอการค้าเนี่ยได้สนับสนุนและช่วยเหลือได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ในกิจกรรมนี้ก็ผ่านลงไปแล้วนะครับ แล้วก็สมาชิกก็บอกเลยว่าดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกแล้วบอกว่าเอ๊ะแล้วการเป็นสมาชิกหอการค้าเนี่ยได้อะไรนะครับ การเป็นสมาชิกหอการค้านะครับมีสิทธิประโยชน์มากมายนะครับ มีตั้งแต่บางอย่างก็ได้ส่วนลดได้สิทธิประโยชน์ บางอย่างจากของ ที ซี ซี Connect ที่เป็นหอการค้าจากหอการค้าไทยเลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับในตัวหอการค้าเองนะครับเราก็มีสมาชิกที่หลากหลาย การได้ connection ก็เป็นหนึ่งในการที่ได้จากการที่เป็นสมาชิกของหอการค้านะครับ โอกาสต่างๆที่เข้ามาข้อมูลข่าวสารทางด้านภาคธุรกิจ หรือแม้กระทั่งการให้ความช่วยเหลือบางอย่าง บางทีในอย่างในช่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมานะครับบางทีมันมีปัญหาบางอย่างที่เราไม่รู้จะขอความช่วยเหลือใครนะครับหอการค้าครับเป็นองค์กรครับที่สามารถช่วยคุณได้ในเรื่องนี้นะครับ